ครับผม วันนี้ผมสิพาย่างเล่นสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผมนี่ก็เป็นทางเข้าสวน สำหรับด้านขวามือของผมนะครับเนาะเดี๋ยวก่อนสีทักทายกัน ก่อนสีเบิงสวนเกษตรทักทายกันครับผม สวัสดีครับผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตครับผมเจ้าของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับ เฮากะย่างชมสวนกันเลยครับผม นี่ด้านขวามือก็เป็น อ้อยกรอบ สุพรรณหาศูนย์ครับผม ผลิตน้ำปั้นน้ำครับผม ให้ขาย อ่าลำหนึ่งตกไปแล้วเฉลี่ยผลิตน้ำได้ประมาณสี่สิบบาทครับผม สนใจพันธุ์กะ แวะ อ่ามารับได้อยู่สวนครับผมผมขายตันละ สามพันห้าครับผม ถ้ามาตัดเอาเองกะให้ตันละสามพันครับ ครับ นี่ก็เป็นกล้วยครับผม เป็นกล้วยแล้วก็เป็นด้านข้างก็เป็น ตะไคร้หอม ข่าเหลืองครับผม ครับข่าเหลืองอันนี้ก็เป็นเพกาสูงครับผมมันสูงแล้ว สำหรับไอ้ นี่ก็เป็นผักบุ้งกรอบผักบุ้งแก้วครับผมปลูกไว้ ไว้ถ้าขาย ให้ลูกค้าเพิ่นมาสั่งเรื่อยครับผม สั่งประจำมือละสี่ห้าร้อยครับ ครับก็เป็นข่าเหลืองกับตะไคร้ครับผมทางเขาสวน เม็ดมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยครับ กำลังงามเลยครับผม น้ำหอมเตี้ย นี่ครับกับเป็น ไอ้สตอครับสตอมาจากภาคใต้ครับ เป็นนี่แหละครับผมอ้อยก็มาเรื่อยๆไหลมาเพื่ออ้อย ตรงนี้ก็สิปลูกอ้อยขยายพันธุ์เพิ่มครับผมอ้อยกรอบหอมสุพรรณหาศูนย์สตอคือกันครับผม เพกาเตียครับ นี่ครับผมสำหรับอ่าแปลงที่ว่างนี่ก็ปีหน้าเป็นซาครับ ซาจนไปหอดพุ่นละ ต่อกันเลยครับ สำหรับแปลงที่ปลูกก็ปลูกงานนี่ก็สีเฮ็ดเป็นสระคือกันกับตรงพูนครับผมตัวพูน ไปหายางเข้าสวนกันเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ไอ้มะขามป้อมยักษ์ครับผมมะขามป้อมยักษ์กำลังงามเลย ยี่โอ้ยสิบห้าต้นครับผม ปลูกสิบห้าต้นบ่ต้องปลูกหลายครับพี่น้อง มะขามป้อมยักษ์ครับ ไปครับผมยังไปเรื่อย ครับพี่น้องก็เฮาก็ย่างชมสวนไปเรื่อยๆครับผม เป็นทางเข้าสวน นี่ก็เป็นสะเดาทวายครับผมอ่า สะเดาทวายออก เป็น มะม่วงครับผม อี สองครับผม อี สอง ทู หน่วยสีม่วงๆครับ โอ้ทางกับทุลักทุเลครับพี่น้อง ทางนี่ทุลักทุเลว่าสิเอาหินคุกมาลงครับผมเกี่ยวเขาแล้ว ช่วงหน้าแล้งครับผมเอาหินคุกมาลงสุดทางเลยครับผมด้านด้านนี้นาผม ไปสวน สำหรับด้านนี้ก็ทางเขาครับผม สิเอาหินคุกมาลงให้พี่น้องได้ มาเบิ่งสวนเบิ่งหยังได้ เดินทาง ง่ายๆครับผมขี่รถก็ไปได้อันนี้ก็เป็นบักหว่าพันยักษ์ครับผม หว่าพันยักษ์ตอนนี้ครับปล่อยให้หญ้าท่วมก่อน ใส่ปุ๋ยไปแล้วแหละครับผม เป็นไม้หญ้าพันยักษ์ อ่าบักหว่าหน่วยสัมปีครับผมหน่วยสัมปี ไปครับ ตัวนั้นก็เป็นคอกเป็ดครับผมคอกไก่บ้าน เป็นสระเลี้ยงปลาบึก ด้านข้างก็ปลูกกล้วย ปลูกมะพร้าวน้ำหอม กล้วยน้ำว้าครับผมอ่า ก็สิเป็นหม่อน หม่อนสายพันธุ์เชียงใหม่ครับผมนี่หม่อนสายพันธุ์เชียงใหม่หมดเลย หม่อนสายพันธุ์เชียงใหม่ สำหรับสระตัวนี้ก็เลี้ยงปลาบึกครับ เลี้ยงปลาบึก บริเวณเดินกลางๆนี่ก็จะจะเฮ็ดเป็นที่พักอาศัยครับผมเสาหกต้นแล้วก็เฮ็ดเป็นกระท่อมสองสองหลัง ให้พี่น้องได้พักผ่อนกัน นี่ครับเดินกว้าง นี่ก็เป็น แก้วมังกรครับผมเอามาปลูกไว้สิบหลุม แก้วมังกรยังว่าได้สร้าง อันนี้เขาอยู่ครับผมหารักอยู่ครับผม ด้านข้างซ้ายด้วยนี่ก็มะพร้าวน้ำหอมเตี้ยหมดเลยครับผมมันกำลังขึ้นขึ้น กำลังงามครับผม เหลือแต่ระบบแทงน้ำครับผมระบบแทงน้ำก็จะเอาหัวมุมนี่ครับแทงหนึ่ง แล้วก็หัวมุมมันแทงหนึ่งจะเฮ็ดเป็นน้ำหยดครับผม ไปครับมีแต่โครงการเลยครับผม แต่เฮ็ดโบ ท่านใดพ่อเทือครับ นั่นก็เป็นต้นซักทองครับ ซักทองพี่น้อง กองกองเฟื่องกองนี้นะครับกองฟางกองนี้ผมก็เอาไว้เป็นปุ๋ยครับผมก่อนสิเป็นปุ๋ย ผมก็เอามาตากแดดให้เป็นให้มันเปื่อยก่อน พอสิได้กินเห็ดฟางครับผมนี่เห็ดฟาง นี่ครับ เห็ดฟางนี่ดอกตุ้มๆครับ คุ้มไว้ครับ อยากกินหายังหาเอาครับอยู่ในสวนนี่ก็เป็นในป่าซักเขานี่แหละครับผม ประโยชน์สองตัวสำหรับกองฟางเขาอยู่สวนเกษตรพอเพียงครับพี่น้อง เริ่มได้สองปีครับ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างเอาครับผม ความความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ตรงนั้นครับผม อ่าความ นี่ก็ทุลักทุเลครับผมทางรถแล่นเขาแล่นออกติดลม เดี๋ยวใส่หินคุกครับ สองปีเฮ็ดกว่าเสร็จได้ถึงขนาดนี้ก็โอ้ ใส่เวลาดนครับผม ผมคาดว่าเฮ็ดอีก ปีที่สามเสียมันสำเร็จเลยครับผม ครับนี่ก็เป็น กล้วยน้ำว้าครับ น้ำว้าหาศูนย์มะลิอ่องครับผม โลดระบบน้ำหยดครับผมมะลิอ่อง นี่ก็เลี้ยงปูนาครับผมเดี๋ยวสิกอบอกเลี้ยง ตัวนี้ปล่อยเขาไว้หัวก่อนครับผมหากำลังหาพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมสายพันธุ์แปลกๆมาปลูกครับนี่ นี่ก็เป็นบ่อแมลงดาหน้าครับผมสีกอบอกแล้วก็ใส่ตะข่ายขึ้นโค้ง ครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นหอมทองครับผม แถวนี้เป็นพันธุ์กล้วยหอมทองครับ นี่ก็เป็นไผ่หวานครับผมไผ่หวานกินนอได้เอาไว้ขยายพันธุ์ครับผม เป็นหมากเตี้ยหมากเตี้ยนี่ก็เป็นสะ สะหน่วยน้อยๆครับผมเอาไว้ย่ามจำเป็น ครับ ไว้กินปูกินปลาครับผม สังเกตดีๆนะครับกล้วยหอมทองนี่สิมีบักพร้าวน้ำหอม แซมอยู่ครับผมข้างๆ นี่ก็เป็นบ่อกบธรรมชาติครับผมว่าสิกอบอกขึ้น กอบอกปล่อยกบลงไปเลยครับผม นี่เท่าไรปล่อยลงไปหมด เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ เป็นฟักทอง กล้วย กล้วยน้ำว้าครับ นะครับเป็นมะพร้าวเมื่อไรครับผมมะพร้าวน้ำหอม ครับ เบิ่งครับยังหกอยู่คือ ดูแลคนเดียวครับผม แฟนก็ไปสอน เป็นทางเขาครับผม ไปแล้วครับ ผมสิว่าคร่าวๆครับผมพี่น้อง มันสิโดนไปครับ เป็น บักนัดครับผมสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียครับผมอ่าปล่อยให้เขาติดหาก่อนเขาปลูกบ้านดนครับ เห็นไหมครับ เอาไว้เป็นพันธุ์ครับผม ขยายพันธุ์โต อ่ากองน้ำนี่แหละครับผมสีพามา พันธุ์ปัตตาเวียนะครับเนาะสับปะรด ปลูกไว้ครับผมนี่ครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่ผมว่าเลย คาเหลืองคายังครับผมเอาไว้เป็นพันธุ์ขยายพันธุ์ ไปทางคอกหมูเลยครับ เอาก็มาถึงด้านหน้า ด้านหลังที่เราเริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีแรกๆครับพี่น้องครับ ความพยายามครับผมจนไปหอดพูน ด้านหลังถือว่าโอ้ใส่ความพยายามสูงเองครับ สำหรับสวนเฮา อันนี้ก็เป็นสระครับผมปลา เกือบครบแสนโตแล้วครับ มีไก่ไข่ มีคอกหมูแล้วก็มีกล้วย กล้วยน้ำว้าครับผมเป็นโชควิเชียรหน่วยสำเคนครับเจ้านี่ปลูกเอาไว้ทำพันธุ์ ข้างๆก็เป็น ข่าเหลืองมะพร้าวน้ำหอม อ่าทุเรียนมังคุด น้ำว้าเฮือนครับไป ของหมูมันก็ห้องเลยครับหิวอู้ดูดีแล้วมันก็อยากให้อยากกินเนื้อแล้วครับ นี่ครับผมเป็นด้านหลังครับเป็น ทุเรียนครับ เป็นเพกาเตียทุเรียนน้ำครับพูนแล้วก็เป็นไผ่กิมซุงไต้หวันครับผมหรือว่าตงลืมแล้งครับออกนอเมื่อปี ดกครับ ครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง ไปนี่น้องครับแล่นไปจากเอาจากปลาไผ่ แล้วก็ ทุเรียนน้ำ บักฝรั่งครับผมเป็นพันธุ์ฝรั่งเอาไว้เอาพันธุ์ครับผม ยี่สิบต้นต้นใหญ่แล้วครับผม มาไปพูน ทางรถแล่นไปพูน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 ออกไปพูนข้างหน้าพูนครับพูนสิบเจ็ดไร่ ครับ นี่ก็เป็นคอก ไก่ไข่ครับผม ไก่ไข่ ข้างๆนี่ก็เป็นพันธุ์กล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องครับผม ดูแลบ่ดีแล้วก็หน่วยเขาสิบ่ค่อยดกครับ เป็นทุเรียนครับผมข้างๆที่ปลูกไว้ มันได้ห่มครับมันเลยงาม พันธุ์ครับผมเราก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อได้กล้วยน้ำว้าครับเห็นเนาะ ครับผมมื้อนี้ผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตร เนาะครับเนาะเจ้าของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อ ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับเด้อ ฝากพี่น้องให้ติดตามผลงานกันแล้วก็ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่หม้องนั้นปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับผม แล้วเราสิได้พบกับความสุขที่แท้จริง มีอันใดเราก็ขายเหลือจากกินจากขายเราก็แบ่งพี่น้องแบ่งปันญาติพี่น้องข้างบ้าน ครับผม ทุกอย่างเฮ็ดมาจากใจครับผม เราต้องตั้งใจและความพยายามด้วยครับพี่น้องเด้อเพราะว่ามันจังสิสำเร็จ สวนนี้ก็ใช้เวลามาสองปีครับผม จังก็ถือว่าถือว่าโอเคครับ เหลือแต่ระบบน้ำตัวนี้ก็จะเป็นกระท่อมครับนี่ก็จะเป็นกระท่อมมองนี้ ก็จะเป็นกระท่อม อ่าข้างสวนไผ่ครับผมข้างสวนไผ่ทั้งพี่กับทั้งพี่ พ่อได้พี่น้องได้มาได้มาตั้งแคมป์ หรือว่ามาเล่นมาหยังอยู่ในสวนหาสิมาศึกษาเฮ็ดเป็นโรงปุ๋ยหมักโรงหยังก็ว่ากันไปครับผม ผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรกับขอลาแต่เพียงส่ำนี้ครับผมขอสวัสดีครับ ข้าวให้หมูกันครับผมให้หมูให้ไก่ นี่แหละครับ ความสุขที่แท้จริงครับผมให้หมูให้ไก่ให้ปลาด้านหน้าก็มีสระอีกสองบ่อ แทงน้ำกับสิว่าเฮ็ดข้างคอกหมูนี่ครับผมใส่ระบบน้ำหยด ไปใส่สวนไผ่ครับผม ที่ผมขุดสระขึ้นมานี่แหละครับผมก็เพื่อที่จะได้ประโยชน์จากน้ำครับผมเพราะว่า น้ำ น้ำเป็นหัวใจหลักครับผมของการเฮ็ดสวนเกษตรพอเพียงเราต้องมีสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถ หดต้นไม้หดหยังได้ครับผม เข้าให้หมูกันครับไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย